สวัสดีครับ วันนี้ผม A Surasak นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต ระบบ Solar Cell ชุดนอนนานะครับ วันนี้มีเพิ่ม Relay เข้าไปนะครับ กล่อง Relay นะครับ ตัวที่เพิ่มไปเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Relay สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ เป็น Relay ของรถยนต์ เอามาไว้ทำอะไร เอามาไว้เปิดปิด Inverter ครับ ปกติแล้ว เราจะใช้ระบบบอร์ดต่ำตัดเนาะ แต่พอดี charger ตัวเนี้ยมันมีระบบต่ำตัดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ต่ำตัดที่เท่าไหร่ ผมตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์เนี่ย มันจะปิดปิดการทำงาน ของโหลด พอปิดการทำงานของโหลด ไฟก็จะไม่มาเลี้ยง Relay นะครับ Relay ก็จะขาดออกจากกัน Inverter ก็จะดับนะครับ บางคนก็จะใช้บอร์ดต่ำตัดไปตัด ฝั่งขาเข้า บางคนก็จะมาตัดฝั่งขาออกนะครับ แต่พอดีผมใช้ Relay มาตัดสวิตช์นะครับ สวิตช์เราก็ปิด ปิดยาวๆเลยครับ เราก็จะใช้ทำการ เปิดปิดผ่านปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้โหลดมีแค่พัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดปิดปิด Inverter นะครับ จาก controller นี่นะครับ พัดลมก็จะไม่หมุนนะครับ Inverter ก็จะไม่ทำงาน นะครับ หรือเราจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเปิดตรงนี้ก็ได้ แต่เราจะปิดไว้ยาวๆครับ แต่ว่าเราจะใช้การเปิดปิด ผ่าน ระบบต่ำตัดของ Solar Charger เอานะครับ เวลาแบตเตอรี่เราหมดเนี่ย แบตเตอรี่เราลดเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์เนี่ย Inverter ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติไม่ปล่อยโหลดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำระบบต่ำตัดแบบง่ายๆนะครับ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณกี่บาทอะ บอร์ด Relay เอ่อ ห้าสิบป่ะ ห้าสิบแปดบาทประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตระบบแค่นี้ครับผม เพราะว่าแต่ก่อนก่อนที่จะใช้ Relay เนี่ย มันจะดึงแบตเตอรี่ผมจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบต่ำตัด ถ้าจะไปซื้อบอร์ดต่ำตัดมาใช้งานโดยเฉพาะมันก็แพงนะครับ พอดีเห็น charger ตัวนี้มันสามารถทำระบบต่ำตัดได้นะครับ ก็เลยแบบซื้อแค่ Relay มาติดเพื่อเปิดปิด Inverter นะครับ วิธีการต่อผมก็แบบเจาะนะ เจาะ Inverter ตรงนี้เลยนะครับ เจาะสองรูเข้าไปแบบบัดกรี เข้ากับสวิตช์เลย นะ ง่ายดี เอา มาให้เป็นแนวทางครับสำหรับคนที่อยากใช้ระบบ Solar Cell ง่ายๆทำเองที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ